สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเชียร์จะมากินขนมให้ดูนะคะ น้องกินขนมอะไรคะลูก อร่อยไหมคะ
แกะ
<laughs> อร่อยไหมเสียบเสียบใช่ไหมคะ เสียบไหม เสียบไหมคะ เอาน้องกินอะไร
ว่า
เอากินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
แกะ
จ้าเอาเลย น้องกินกับอะไร ฮะ
แกะ
แซ่บ น้องให้พี่หมีกินไหมคะ ไหนไหนพี่หมีอยู่ไหน ให้พี่หมีกินด้วยไหม โอ้พี่หมีอร่อยไหม พี่หมีอร่อยไหมคะ ไหนให้พี่ยีราฟกินหน่อย ไหนพี่ยีราฟอยู่ไหน ไหนพี่ยีราฟอยู่ไหน พี่ยีราฟกินไหม โอ้พี่ยีราฟก็กิน พี่ยีราฟอร่อยไหม พี่ยีราฟอร่อยไหมคะ โอ้กินใหญ่เลย พี่หมีหิวแล้วให้พี่หมีกินหน่อย ไหนป้อนพี่หมีด้วย อ้ำ อร่อยใช่ไหมคะ โอ้สบายด้วย นอนเปลสบายด้วย ไหนพี่ยีราฟกินยัง พี่ยีราฟกินหมดปากแล้วให้พี่ยีราฟกินอีก อ้าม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 โอ้ อร่อย หนูอร่อยไหมคะ หนูอร่อยใช่ไหม ใช่ไหมคะ พี่หมีหิวอีกแล้ว ให้พี่หมีกินอีกไหม น้องให้พี่หมีกินอีกไหมคะ อ๋อกอดพี่หมีหน่อย ไหนกอดพี่หมีหน่อย โอ้ โหสบายใหญ่เลย